ยุคนี้เป็นยุคของการจับเงินกลางอากาศ ถ้าคุณไม่รู้สิ่งนี้ให้รู้ไว้เลยค่ะ วิธีที่1ค่ะ ถ้าวันนี้คุณเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์ และอยากทำเงินได้ สิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ก็คือการไลฟ์สดกับการอัดคลิปวิดีโอค่ะ ถ้าคุณรู้สิ่งนี้แล้ว คุณจะทำเงินเท่าไหร่ก็ได้ โดยการที่วันนี้ค่ะ คุณไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรเยอะแยะมากมายเลย แค่ให้รู้ว่าไลฟ์สดกดกล้องยังไง และให้รู้ว่าการอัดคลิปวิดีโอค่ะ อัดคลิปแบบไหนที่จะทำให้คนสนใจ คุณสามารถเรียนรู้ทาง YouTube หรือในไลฟ์สดฟรีๆของครูโค้ชหลายๆท่านได้เลยนะคะ ข้อที่2ค่ะ เมื่อคุณเรียนรู้เกี่ยวกับการไลฟ์สดเกี่ยวกับการทำคลิปวิดีโอเป็น สิ่งที่คุณจะต้องทำต่อก็คือ ลองหาสินค้าค่ะ ที่คุณจะเอามาขาย แต่โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนเองเลย ตอนนี้นะคะ เรามีหลายแพลตฟอร์มมากที่ให้เราทำ Affiliate ค่ะ คือการเป็นนายหน้านะคะ ในการขายของโดยที่ไม่ต้องสต็อกสินค้านั่นเอง และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่3 สิ่งที่คุณจะต้องรู้เลยคือ ถ้าวันนี้ค่ะ คุณเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว คุณจะต้องเป็นคนที่เป็นนักลงมือทำค่ะ อย่าเป็นคนที่3วันดี4วันไข้ อยู่ๆก็อยากทำอยู่ๆก็ไม่อยากทำอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ถ้าเราอยู่บนโลกออนไลน์แล้ว ให้รู้ไว้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณจะต้องรู้นั่นก็คือการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้คนจดจำคุณค่ะ การตลาดบนโลกออนไลน์ง่าย ๆเลยนะคะ คือการทำให้คนจดจำคุณ สะกดจิตคนให้เป็น โดยการที่วันนี้เราออกมาสร้างตัวตนออกมาทำให้เขาเห็นเราบ่อยๆค่ะ และนี่คือวิธีการทำเงินบนโลกออนไลน์ที่หลายๆ คนเคยสงสัยไงคะว่าเขาทำเงินจากออนไลน์ได้ยังไง แล้ววันนี้ครูฝ้ายเอามาเปิดเผยให้กับทุกคนแล้วนะลองเรียนรู้3วิธีนี้นะคะ แล้วคุณจะสามารถทำเงินจากบนโลกออนไลน์ได้แน่นอนครูฝ้ายที่ปรึกษาการทำออนไลน์ และพร้อมที่จะยืนอยู่เคียงข้างคุณจนวันที่คุณทำเงินจากออนไลน์ได้ค่ะ